คุณจตุพรพรหมพันธ์ประกาศจับมือแนวร่วมปักหลักหน้าทำเนียบรัฐบาลยกระดับไล่นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรและบริวาร จากประเด็นเรื่องของกาสิโนเตือนสมัยทักษิณชินวัตรสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงยังต้องหนีไปต่างประเทศ
นะครับคือการเมืองที่เอาอะไรแน่นอนไม่ได้
อา
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นที่สสเนี่ยนะครับกุดดี้ของพรรคประชาชนอภิปรายเรื่องการไปประการไอโอนั้น
ค่ะ
ก็เห็นอยู่แล้วว่า นะครับฝ่ายความมั่นคงก็ไม่ได้ไว้วางใจอะไร นะครับกับกับสถานการณ์
สักพักเดียว ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนั้น พอประธานสภานะครับรองประธานทำหน้าที่ประธาน
อืม ไม่ให้อภิปราย
ไม่ให้อภิปรายคนยิ่งแห่ไปดูอีก
ค่ะ อยากรู้มากขึ้น
ความจริงสมมุติว่าคนจะดูสักร้อยหนึ่งพอไปห้ามเนี่ย
ค่ะ อา
ทีนี้คนดูเป็นพันเลย
อืม
เอาหลักการง่ายๆก็แบบนี้แต่ว่าชี้ได้สะท้อนให้ชัดว่า มันไม่มีใครไว้วางใจใครกันนะ
อา เพราะฉะค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เคยเนี่ยนะครับออกขึ้นโปสเตอร์ประณามเรื่องชุดปฏิบัติการ ไอ โอ
อืม
ต้องตัดงบประมาณแต่วันนี้ก็กลายเป็นหนังคนละม้วนกันไป
ค่ะ <chuckles> เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เสียงโหวตไว้วางใจนายกแพทองธารที่ สามร้อยสิบเก้า เสียง กับข่าวอีก หนึ่งชิ้น สอง ชิ้นที่ออกมาพร้อมกันก็คือศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาคดีที่มีการไปร้องทั้งคุณทวีแล้วก็ทางด้านของคุณภูมิธรรมรวมไปถึงแพทยสภาที่ได้มีการแถลงเนี่ยคุณจตุพรมองว่ามันจะเอามาบอกว่าวันนี้รัฐบาลชนะและแข็งแกร่งมากๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เสรีรวมไทยยังสนับสนุนงูเห่าเกิดเต็มไปหมดแข็งแกร่งสุดๆพอมาเจอข่าวนี้จะมีปฏิกิริยาจากพรรคร่วมรัฐบาลอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะ
คือคอยดูถัดจากนี้ไปอีกหลากหลายเรื่องราวคือการเมืองเขาเจรจากันเป็นตอนๆไม่ใช่ว่ารวมทุกตอน
อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เมื่อยังเป็นอื่นกันไม่ได้เนี่ยนะครับก็ต้องยกมือกันไป
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ว่ากัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเรื่องราวถัดจากนี้ไป
อ่า
กับสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ย ซึ่งนักการเมืองสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง จะห้าปีสิบปีหรือตลอดชีวิตก็ตาม
ตลอดชีพ อืม ค่ะ
นะครับซึ่ง ซึ่งแต่ละคนนั้นนะครับก็แหยงกับเรื่องเหล่านี้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือวันนี้ไม่ได้หมายความว่า ทุกเรื่อง นะครับไม่ว่าเรื่องบ่อนคาสิโนในนามเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เรื่องการพนันออนไลน์มันจะง่ายนะ
ค่ะ
นะครับหรือว่าเก้าสิบเก้าปีที่ต่างชาติมันจะง่าย หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องเขตพื้นที่ไทยกัมพูชามันจะง่ายทุกอย่างก็ไม่ได้ง่าย นะครับก็คือว่าภาคประชาชนก็เดินต่อ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญคือองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูทิศทางอย่างนี้เนี่ย มันเหมือนกับทันควันกันนะเพียงแต่ว่าอาจจะอธิบายว่ายังไงก็ประชุมวันพุธกันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยต้องไม่ลืมว่าเอกฉันท์
อืม
รวดเร็ว นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด ก็รองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องราว
คือคุณภูมิธรรมค่ะ
นะครับมันไม่ได้อธิบายความว่า บัดนี้เนี่ยมันมันเบ็ดเสร็จแล้วไง
อืม
มันมีอะไรเบ็ดเสร็จหรอกนะครับเอาละนะครับอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
คือในแต่ละส่วนในแต่ละองค์กร แม้ว่าจะมีความพยายามใครไปทำอะไรมันก็ไม่ได้มีความลับกันหมด
ค่ะ
แต่ว่าวาดหวังกันว่า นะครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่เนี่ย นะครับควรจะเลือกเอาประเทศมากกว่าตัวบุคคล
อืม
ถ้าคุณเลือกเอาตัวบุคคล เลือกเอาผลประโยชน์อื่นใดแล้วให้ประเทศชาติเสียหายเนี่ย
ค่ะ
นะครับคุณก็นอนตายตาไม่หลับหรอก
อืม ซึ่งถ้าดูจากไทม์ไลน์สองข่าวที่อาจจะเป็นข่าวไม่ค่อยสู้ดี หรือว่าอาจจะต้องลุ้นกันอย่างข่าวแพทยสภาหรือศาลรัฐธรรมนูญ แพทยสภาไทม์ไลน์มาก่อน สมมุตินะคะคุณจตุพรว่าไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบกับทางคุณทักษิณก็ตามมันจะไปส่งผลต่อคดีที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยไหมคะ
ก็แน่นอนที่สุด <coughs> ถ้าผลเป็นลบเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เป็นอื่นได้ไง
อืม
แต่ผลเป็นบวกเนี่ยนะครับก็ไปเรื่องอื่นๆต่อ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าเนี่ยนะครับ ต้องถามแพทยสภาเนี่ยว่า องค์กรนี้คุณตั้งมาเพื่ออะไรก่อน
อืม
นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับที่คนทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย นะครับเอาวิญญูชนปกติเนี่ย ทุกคนก็เห็นความผิดปกติกันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเพียงแค่ทำให้ตรงไปตรงมาเท่านั้นเอง นะครับคุณจะเอาฝ่ามือไปปิดแผ่นฟ้าได้ยังไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็วาดหวังว่าเขาจะได้ทำอย่างมืออาชีพเราไม่ได้บอกว่าไปเปลี่ยนดำเป็นขาว
ค่ะ
หรือว่าเปลี่ยนขาวเป็นดำ
ค่ะ
แต่ต้องเข้าใจแบบที่ ผู้นำฝ่ายค้านสรุปอ่ะยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเราเสียกระบวนการยุติธรรมเพื่อเอาทักษิณออกไป
อืม ค่ะ
นะครับผ่านมายี่สิบปีก็ต้องเสียกระบวนการยุติธรรม เพื่อเอาทักษิณกลับมาเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแต่ละองค์กรต้องรู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างหน้า นะครับปัญหาของชาติบ้านเมือง ประชาชนเนี่ยเขากำลังสู้เรื่องบ่อนคาสิโน
ค่ะ
นะครับเรื่องการพนันออนไลน์ นะครับเพียงแต่ส่วนแพทย์ก็ทำหน้าที่แพทย์
อืม
นะครับในแต่ละองค์กรต่างทำหน้าที่ นะครับว่ากันตามเนื้อผ้าผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก นะครับแผ่นดินมันจะได้สูงขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าปล่อยต่างคนต่างปล่อยต่างคนต่างเห็นผลประโยชน์ ก็ดูการเสียกรุงศรีทั้งสองครั้งว่าเสียยังไง
อืม
แล้วถ้าบ้านเมืองเนี่ยนะครับมันจบลงกันแบบเดิมๆกันอีกอะ ความเสียหายเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนกันอย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครก็ตามที่ทำเรื่องอะไรกันไว้เนี่ย ก็คิดดีๆหน่อย
อืม
นะครับไม่ได้คิดว่าไอ้คุณเข้าข้างใคร
ค่ะ
เอาเข้าข้างความถูกต้องอะตามเนื้อผ้านะ นะครับถ้าแต่ละกระบวนการมันซื้อกันได้หมดอะ
ค่ะ
แล้วบ้านเมืองนี้มันจะเหลืออะไร
อืม เอ่อ เวทีของภาคประชาชนล่ะคะ คุณจตุพรที่บอกว่าหลังศึกอภิปรายของฝ่ายค้านเสร็จมีกำหนดออกมาหรือยัง
ก็ คงได้นะครับคงนัดหมายการประชุมอีกกันสักรอบ
อ่า
นะครับว่าจะเลือกเวลากันเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ
เพราะความจริงเนี่ยนะครับบรรดา นักวิชาการที่เป็นนักเคลื่อนไหวของทั้งสังคมและภาคประชาชนการเมืองต่างๆเนี่ยเขาก็มีการบ้านครบถ้วนกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดกันตอนไหนอย่างไร
ค่ะ
เพียงแต่ต้องนัดหมายถึงความพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ว่าเมื่อลุกขึ้นมาอภิปรายนอกสภาแล้วนั้น
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่เรื่องวาจาทักษิณ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องสาใจแต่ว่าเป็นประเด็นเนื้อหาเต็มๆอย่างน้อยที่สุดนะครับภาคประชาชนก็มีความเห็น
อืม ค่ะ
นะครับในแง่มุมหนึ่ง ในเรื่องที่เกิดความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมือง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยคงจะได้มีการประชุมและมีการนัดหมาย
อืม
กันอีกสักรอบนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ดู
อืม
after shock ของบรรดาพรรคฝ่ายค้านที่จะไปตามองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
หรือหน่วยงานราชการอื่นใดนะครับให้เขาเดินกันไปสักพัก
อ่า อ่า รอดูก่อนทั้งศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ปปชว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนเนื้อหาจะมีอะไรที่แตกต่างไหมคะ คือเข้าใจว่ามันก็คงจะเหมือนกันหรือว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า
คืออย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้วิธีการที่รัฐฝ่ายฝั่งรัฐบาลไม่มีข้อมูลใหม่
อ่า
นี่ใช้คำนี้
อืม อ่า
ไม่มีประเด็นใหม่ๆตัดข่าวมาเรียงกัน
ค่ะ อืม เอาสื่อมาพูด
คือเขาไม่เข้าใจว่าความเป็นจริงความจริงเขาก็เข้าใจ
ค่ะ
ในโลกนี้คุณจะหาเรื่องใหม่ที่ไหนมาอภิปราย
อืม
วันรุ่งเช้าก็เป็นเรื่องเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนั่น
ค่ะ
ทำไมนายบรรหารศิลปะอาชาเนี่ย นายกรัฐมนตรีเวลานั้น
ค่ะ
ถูกอภิปรายตั้งแต่วันเกิดวันแรกเนี่ย ว่าเกิดในแผ่นดินไทยหรือแผ่นดินจีนกันแน่ และเนี่ยนะครับแต่ละคนที่ต้องคดีเนี่ย ในเรื่องจริยธรรมเนี่ย นะครับของนักการเมือง คุณช่อวันจบวันแรก นะครับวันจบมหาลัย
ค่ะ
เอปรินาเนี่ยนะครับยังไม่ได้สู่การเมืองด้วยซ้ำที่พ่อมอบมรดกให้
มอบมอบให้ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย การอภิปรายนี่มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ผ่านมาทั้งนั้น
อืม
และมันไม่รับการแก้ไขปัญหาเหมือนเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย
มันก็ต้องเป็นเรื่องเก่าที่เป็นปัญหา
ก็ถูกก็คือหมายความคุณจะเอาเรื่องใหม่ที่ไหนเรื่องใหม่คุณยังไม่ทำอ่ะ
อืม
ก็ต้องอภิปรายนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณ
ค่ะ
นะครับอาจจะเกิดขึ้นก่อนคุณมาเป็นแต่เกี่ยวข้องกับคุณไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะ ก็เหมือนตอบคำถามเรื่องการพายมานู่นที่ตอนอายุสิบเอ็ดปี แล้วทำไมไม่ตอบอายุตอนที่ไปคืนอายุสามสิบแปดล่ะไม่ใช่คืนไปโอนต่อ
อืม ค่ะ
นะครับให้กับคนในครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตอนปรินาเขาโดนนะ เพราะฉะนั้นไอ้มาตรฐาน นะครับเมื่อการดำเนินคดีลักษณะทำนองนี้กับใครนั้น คือเวลาตอบก็ต้องตอบไปอย่างครบถ้วนเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเอาสิบเอ็ดปีไม่บรรลุนิติภาวะไม่รู้เรื่องเอา ก็พูดได้เอาไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่ว่าระหว่างอายุยี่สิบ ถึงสามสิบเจ็ดปีสามสิบแปดปีคุณไปอยู่ที่ไหนมาล่ะ
อ่า
เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม การตอบเนี่ยนะครับอย่าจะตอบแบบแบบตอนเปิดเอาเอาตอนสุดท้ายด้วย เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ การว่าได้มาโดยสุจริตปัญหาก็คือว่า คำวินิจฉัยของ ของศาลเนี่ยครับทั้งศาลต้นศาลอุทธรณ์และไม่ยอมฎีกานั้นนะ เขาได้บรรยายพร้อม คำวินิจฉัยของที่ประชุมกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่เนี่ย เขาได้สรุปพร้อม นะครับรายงานของปปชทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าใครไปรังแกใคร
ค่ะ
แต่เจตนารมณ์เนี่ยนะครับของคุณยายเนื่อม นะครับที่เขาต้องการมอบให้กับวัดนั้นเนี่ย พอมาเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นที่รับรู้และจนกระทั่งสถานะที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นธรณีสงฆ์ สมบูรณ์แบบไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมก็ต้องการดูมาตรฐานนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็วาดหวังว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ย ซึ่งก็ขณะนี้ก็คงจะ ในซีกของทั้งพรรคประชาชน
ค่ะ
พลังประชารัฐนะครับพรรคคุณหญิงหน่อยก็เหลือเสียงหนึ่ง
<laughs>
นะครับเสรีรวมไทยก็ไปแล้ว
ค่ะ
นะก็เหลือคุณเสรีพิสุทธิ์ซึ่งก็ลาออกจากเป็นผู้แทนให้ ให้บัญชีรายชื่อลำดับไปก็ขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเถอะนะ ผมก็วาดหวังว่าเขาเข้าชื่อเนี่ยนะครับหนึ่งในสิบ
หนึ่งในสิบ
หรือมิฉะนั้นนะครับก็มีช่องทางภาคประชาชนอีกเยอะแยะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจการทำหน้าที่ของ พรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็ต้องไปให้มันสุด
ค่ะ ไปโรยเกลือกันต่ออย่างที่ได้บอกค่ะ
นะครับ
กลับมาที่เวทีประชาชน เวทีประชาชนเนื้อหาจะเป็นไปที่ไปตามความเคลื่อนไหวของคปท.หรือที่คุณจตุพรพูดในรายการไหมคะ หรือว่าจะมีอะไรนอกเหนือ
คือหลักใหญ่เนี่ยนะครับคงจะมีความหลากหลาย
ค่ะ อ่า
ทั้งมิติทางเศรษฐกิจสังคมการเมือง
อืม
นะครับ คือหลายคนที่ไม่ได้เข้าสภา
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าอยู่ในภาคประชาชนบางคนอาจจะอยู่ในภาคการเมืองด้วยก็ได้
ค่ะ
นะครับที่มีความรู้มีความสามารถ นะครับในทางเอาทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
เปิดตัวเปิดขึ้นมาพูดแล้วไม่อายคนอะ
อ่า
นะครับเรื่องบ่อน คาสิโนเรื่องการพนันออนไลน์แต่ละคนก็มาพูดเรื่อง เรื่องที่ดินนะครับแม้กระทั่งเรื่อง พี เอ็น เนี่ยเอา ในแง่มุมของนักเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องราวนั้นเนี่ยในส่วนของภาคประชาชน ที่เขามีฝีไม้ลายมือเนี่ย
ค่ะ
และเรื่องอื่นใดนะครับที่ยังไม่ได้ปรึกษาหารือกันมานั้นเนี่ย เขาจะได้นำมาฉายภาพ
อืม
และแต่ละคนก็เป็นเป็นเป็นนักพูดอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
นะครับที่เขาจะสามารถอธิบาย และก็มีความรอบรู้
อืม
นะครับซึ่งได้ ตอบสวนได้ครบทุกประเด็น
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยครับอย่างไรก็ตามนั้นคือเราได้เห็นอย่างหนึ่งผลของการอภิปราย นะครับการประท้วงที่เต็มไปด้วยการ ไม่มีสาระนั้นความทัศนคติเนี่ยนะครับ ความรู้สึกของประชาชนนี่เป็นปัญหา
ค่ะ
นะครับและยิ่งรองประธานสภาอย่างภราดรเนี่ยก็ทำหน้าที่เนี่ย
อืม
นะครับทำให้การประท้วงต่างๆมันยิ่งดู
ค่ะ
นะครับดูถูกด้อยค่าในสายตาของประชาชนทั่วไป นะครับและก็เสียงการไว้วางใจ นะครับกับข้อเท็จจริงที่ ที่การไม่ตอบปัญหาอะไรเนี่ยนะครับมันก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่มีปัญหาก็ก็วัดดูกันไป
ค่ะ ค่ะ